เอาจ้า มื้อนี้สิมาบอกให้ฟังเกิดเหตุการณ์ <laughs> รุนแรงเข้าที่ตานะคะ วันนี้ สิบอกให้ฟังค่ะมื้อนี้ ตื่นมายามมื้อเช้าปกติอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานนะคะ แล้วบัดนี้ขนน่ะเข้าตาค่ะ ขนน่ะเข้าตา ก็เลยสิเอายาหยอดตามาหยอดจ้ะ บัดนี้ยาหยอดตากับยาฆ่าเชื้อราเล็บพอยู่ติดกันค่ะพี่น้อง อยู่ติดกัน นี่ก็เลยหยอดลงไปเลยจ้ะ โอ้ย มันก็เบิร์นเลยค่ะ มันก็แสบร้อนเลยค่ะ ตานี่ย่านตาบอดแฮง เอ้ย ตายแล้วบัดนี้ไปถามย่า ย่าว่าเธอต้องไปหาหมอย่าเป็นพยาบาลนะคะ เกษียณ เธอต้องไปหาหมอ เธอต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยนะ ย่าบอก ก็เลยบอกว่า ใช่ ฉันแสบมากเลย ก็เลยบอก เออ ย่าบอก ใช่ เธอต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลย อืม เสร็จแล้ว ก็เลยโทรหาสามี สามี สา สามีก็มารับ อืม เสร็จแล้วก็ไปหาหมอ ไปหาหมอ รอหมอนะคะ ขนาดไปคลินิกนะคะ เกือบสองชั่วโมงค่ะ รอหมอ โอ้ย คักแน่ คักแน่ เกือบสองชั่วโมงเสร็จ รู้ไหม พอหมอมาตรวจปุ๊บ แป๊บนึงนะคะ พอหมอมาตรวจปุ๊บ สองนาทีค่ะ <laughs> นั่งจนตานี่หายแดงค่ะ นั่งรอหมอ พอ พอหมอมาตรวจปุ๊บ หมอบอกว่า หมอบอกว่า อุ๊ย ยาตัวนี้มันไม่อันตราย มันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแสบนะ เธอก็หยอดตาที่เธอหยอดนะ เดี๋ยวก็หาย บอก โอ๊ย ใจเรานี่จะขาดกลัว <laughs> เรื่องของเรื่อง และนั่งไปนั่งมานะคะ ตาก็เริ่มหายแดง <laughs> โอ้ย นั่งความกลัวของคนเนาะพี่น้อง อืม ใครจะว่าไปก็ช่าง แต่เรากลัวเราไปหาหมอดี ดีกว่า <laughs> เออ เสร็จแล้วจะเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ พอหมอ หมอมาตรวจสองนาที <laughs> ขำ ก็เลยมาทำงานวันนี้ค่ะ เป็นประสบการณ์อีกแล้ววันนี้ ก็คือนะคะ ถ้าใครจะหยอดตา ทำอะไรก็ช่างค่ะ น้ำยาอะไรก็ช่าง ขอให้ดูดีๆนะคะ ดูดีๆก่อนทำนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน <laughs> เหมือนเรา ใช่ไหม ถ้า ถ้าสมมติว่าเราไม่โชคดี เราอาจจะเป็นแบบว่าเยอะกว่านี้ เข้าใจไหม มัน มันแล้วแต่คน เข้าใจไหม ก็คือบอกไว้ เออ นี่ประสบการณ์ของเรา ใหม่ๆร้อนๆวันเนี้ย โอ้ย ดูสิ ไม่กล้าดัดขนตาแต่งหน้าเลยจ้า ไม่กล้าดัดขนตากับแต่งหน้า เฮ้ย นี่แหละค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ มาค่ะ ต่อไปกินข้าวค่ะ ยังไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ ยังไม่มีลูกค้า <laughs> กินข้าวก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็คือ แกงหน่อไม้นะคะ คั่วหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ แล้วก็ข้าวสวยวันนี้ไม่ไม่ได้เออไม่มีข้าวเหนียว ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ กินข้าวสวยที่หุงไว้ก่อน กินทีละอย่าง กินทีละอย่างนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหม ใส่ผักกระแยงนะคะ พี่น้องรู้จักผักกระแยงไหมคะ ผักกระแยงบ้านเรา หอมหอมแซ่บแซ่บมาค่ะมาจบ <laughs> ประสบการณ์แต่ละวันเนาะปวดหัว บางบางทีหัวเราะตัวเอง You come first, you do first. โอเค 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 <laughs> โอเคค่ะ ไปเฮ็ดงานก่อน Yes, you wanna do? You come first. <laughs> ให้เขาทำก่อนเขามาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเราเอาเปรียบนะคะ เราไม่เอาเปรียบใครนะ อืม กินข้าวค่ะแซ่บๆแซ่บๆนะคะ อืม คนแซ่บเผ็ดเนาะพี่น้อง คนอร่อยทำยังไงก็อร่อย <laughs> ประสบการณ์วันนี้สอนให้รู้ว่า กรุณาระวังดีๆ ถ้าเธอจะหยอดตานะคะ <laughs> สามีเลยได้ออกจากหยุดงานวันเนี้ย เพื่อพาเมียไปหาหมอ <laughs> อืม ฟินค่ะฟินอืมฟินมากค่ะพี่น้องแล้วแคบหมูอีกนิดนึงจะกินแคบหมู มันอร่อยมันเข้ากัน ความอร่อยมันเข้ากัน เดี๋ยวต้องไปซื้อแคบหมูใหม่ อืม อืม อร่อยค่ะพี่น้อง แกงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยิ่งยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ อืม หอมผักกระแยง อืม หอมผักกระแยง หมูสามชั้นก็มันเข้ากันเวอร์ อืม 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 หนาวมากค่ะวันเนี้ย ว่าจะต้มก๋วยเตี๋ยวร้อนๆยังไม่ได้ต้ม อืม จะอ่อม อยากกินอ่อมเนื้อก็อยาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอ่อมเนื้อ อืม อืม ครับหมู อืม โอเคค่ะ วันนี้ ก็มาเล่าประสบการณ์ยาหยอดตา กับเอ่อยาฆ่าเชื้อราให้ฟังนะคะ ต้องเอาไปไว้ไกลๆกันนะคะ อย่าไปไว้ใกล้กันเด็ดขาดนะคะ อย่าไปไว้ไกลกันเด้อพี่น้องเคยต้องลืมสักมือเหมือนเรา <laughs> โอเคจ้า